ตำนานบทใหม่สลากกินแบ่ง มิสแกรนด์เอกวาดอร์ ฟูลเทิร์นหมุนวงล้อ จิกกล้องทุกองศา การออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 ธันวาคม สร้างความฮือฮาให้กับผู้รับชม ทั้งทางโทรทัศน์และทางอินเทอร์เน็ตไม่น้อย เพราะงวดนี้มีผู้ประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2021 มาร่วมหมุนวงล้อออกรางวัล ที่ดูแปลกตา และเหมือนกับว่าออกรางวัลมาจากต่างประเทศ และหนึ่งในนางงามที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือนางงามจากประเทศเอกวาดอร์ นางสาวอันเดรอา อากีเลล่า ที่มีท่วงท่าการหมุนตัว เพื่อสลับตำแหน่งหมุนวงล้อ ที่โดดเด่นสะดุดตา ไม่รวมกับการเอียงตัวหันเข้าหากล้อง ที่แตกต่างจากคนอื่น และการจิกกล้องที่ทำให้ใบหน้าดูโฉบเฉี่ยว